ตามหาหมกที่สตูลไปกันเลย พอมพอม
โอ้ลึกไปเออนั่นเลยไปเลยไปแล้วเอาล็อกเลยล็อกอ่าหมดเลยเอออิมเป็นแล้วอิมใช้รอกรอกรอกอันนี้เป็นแล้วนะเอา
ทำยิงตาม ปลาที่กระโดดอยู่ปากกระเป้า
อ่า
เนี่ย
ปลาปักเป้า
เราเคยเห็นแล้ว
ก็บัง
เมื่อกี้มันพ่นน้ำแล้ว ไปเถอะแล้วปลาหมึกแล้ว
บังให้คนลงทำน้ำจิ้มให้แล้วก็กินเลยนะเฮ้ย
หนูว่าแล้วมันดึงไป
นี่ นี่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 บังไปทำไมแล้วคุณ
ของเราอีกอ่ะอุ้ยตัวใหญ่
โอ้ยน่ากลัวนะ
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้ยตัวใหญ่พี่อุ่น
ตัวใหญ่
โอ้โห เบื้องหลังนางเอกอะไรครับ โอเคจัดให้ครับอ่า
นี่นั่นกับเพื่อนมาละ
ใครช่วยช่วยน้องก่อน ให้มันอยู่ด้านในออกก่อนไหม
เลย
หัดก่อน
เอานี้น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ กรอบอ่ะ ไม่คาวเลย มันรีบกินอร่อย น้ำจิ้มร่อยบางเออ ว่าน้ำจิ้มร่อย เนี่ยดิ
บ้าบอ
เออ รสน้ำจิ้มเพิ่มไปเลยใช้ช้อนอ่ะ
สาม ก็ต้องสองสิ หนึ่ง เราจะกด กดสายด้วยนิ้วชี้นะครับ กดมาไว้ตรงนี้มันจะมีรอกตรงนี้นะครับ กดมาไว้ตรงนี้ สองมันจะเปิดตรงนี้เปิดปิดเปิดตรงนี้ให้มันลงมานะครับทุกคนลืมปลาหมึกไปเลย สาม เคลี้ยงมาเลยนะครับเราตอนเราเคลี้ยงนะครับเราจะแบบปุ๊บพอเราปรับปุ๊บเราปล่อยรีบปล่อยลงเลยนะครับตอนลงน้ำเราเราก็ต้องรีบปิดนะครับ ปุ๊บ ปิดแล้ว เชือกมันจะหลุดไปแบบนั้นนะครับทีนี้เราก็หมุนนะครับ อันนี้การตีแบบปลอมนะครับ ต่อไป ลอกเบ็ด ลอกเบ็ดเดี๋ยวเราจะสอนไม่ไม่น่าจะทำเป็น อันนี้
โอ้ยกินมึกกินมึกไปแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ยต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำ เอ็มเอ็มมาพ่อไปย่างเลย
เป็ดของไอ้อุ้ม พอเปลี่ยนที่ได้
เอาทำเลยทำเลย
ไม่กินดิบไหม
ถ้ากินดิบไม่ได้ซานามิ เดี๋ยวว่าทำให้ดีกว่าอิมไม่สะอาด
เอาสวิงมาแล้วสวิงสวิง โอ้ยน้องปู Come on baby เอาเลยเร็วมันมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ เฮ้ย เฮ้ยมาเขาไม่กลับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยอเลย
ยอเดี๋ยว ยอ
โอ้แสงสวยจังเลย
ลง
ปลาแมวปลาแมว
ปลา
เดี๋ยวมาทำปลากินมั้ง
อะไรคะ
น้องกินสิ
อินซี ว้าวว้าวว้าวไหนคุณได้ปลาอะไรปลา
นกอินทรีดอก
อ๋อลูกไปสิ
อ๋ออินซีว้าว อ๋อ
ไอ้นี่ไม่มีน้ำไม่มีไม่มีเราปาดอย่างเดียว
อ๋อ
อุ้ย อันนี้อันตราย
อันนี้ไม่อันตรายหนูตัวนู้นอันตราย
ดูฟันมันก่อน อันตราย เอาไปไหนอะ
ไหน
ย่างเลย
มันย่างแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้ยรักวนข้ามปีกันไปเลยเย้ได้แล้วใช่ไหม
อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ยหลายตัว
โอ้ย
ตัวได้ย่างแล้ว
ค่ะค่ะคุณค่ะให้คุณลุงหน่อย
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ยอ้าว
บอกต้องเอาตัวเล็กก่อน
สวัสดีปีใหม่จ้า
เวลาเวลาลูกเชือดเลยเวลาลูกเชือด เลย
Happy New Year Happy New Year นะคะพี่วุฒิ Happy New
Happy New Year
Happy New Year นะครับ Happy New Year ยกอวนกันข้ามปีไปเลย New Year ค่ะพี่เวท
Happy New Year จ้า
ไออุ่น Happy New Year ครับ
คนกำลังโดนพิษปลาหมึก
ไหนขอดูหมึกกัดหน่อย ขอดูหน่อยเป็นแผลไหม โอ้
ตรงนี้แหละที่มันเอาไว้กัด ตาน้ำตา
ตัวนี้เลยใช่ไหมจัดการเลย
อ้าว
เอา อ่ากินมันเลย
มาใครเอ่ย
เลยได้เลยได้เลย
ได้ เองเดี๋ยว
อืมเป็นไง
เออ เอาตัวนี้ก็ได้ ไว้ แล้วก็ปิดเลย
ใช่ไหมแม่แบบนี้เลย
Happy New Year ไหนวะ Happy New Year
Happy New Year.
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 Happy New Year ไหนวะ ไหนวะ Happy New Year.
แล้วมันไม่ไป Happy New Year.
Happy New Year ครับ ตกปลาข้ามปีเลยนะ
แม่มาเร็ว รอตรงนี้
โอ้ยเอ้ย
อยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยปลาอะไรเป็นแบนๆ เยอะอะ เพราะมันแบบ
อืม แบ่งแรกแข่ง